มาแล้ววันนี้ เย็นวันศุกร์
แดดจ้า แดดจ้า แดดจ้าเลย เอานานิดมา
มาแล้ว
มา
เด็กน้อย
นอนนอนนอน
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเลย
ครับ
อ้าวแล้วที่นอนใครน่ะ
ไหน
อ๋อข้างใน อ๋อของเชอเบลมัดไว้แล้ว ขอบคุณค่ะ
แม่
จ้ะ
แม่รู้ไหมว่าหนูซื้ออะไรมา
ซื้ออะไรคะ
เผ็ดอ่ะ
อะไรที่เผ็ดๆหนูกินได้ด้วยเหรอคะ
กินได้
แล้วไม่แสบปากเหรอคะ
หนูกินน้ำจนหมดเลย
โอ้เพราะว่ามันเผ็ด
มันเผ็ดมาก คือขนมอะไร หมาอะไร
หมาอะไรอะ
ล่า
หมาล่า กินเป็นเหรอ
เจ้าหมาน้อย
คุณแม่ยังไม่กินเลย
แม่ก็ลองกินดูสิ
อร่อยเหรอคะ แซ่บเหรอ
เหมือนแซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี
แต่ว่ามันเผ็ดนิดนึงกินน้ำจนหมด ใช่
นี่คุณแม่ซักเสื้อผ้าไว้ เดี๋ยวน้องณิชาได้ ใส่กับเก็บใส่กระเป๋าไปเที่ยวค่ะ
พรุ่งนี้หนูหยุดใช่ไหม พรุ่งนี้เราจะไปไหนอะ
เราจะไปไหนอะ
ไปโรงแรม
ไปเที่ยวกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยถ่ายนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องชาไปน้องชาจะบอกว่าแม่อยากเล่นสระน้ำเลย
อือฮึแล้วจะอัดคลิปถ่ายให้เพื่อนๆดูด้วยไหมคะ
อัดค่ะ เพราะว่าน้องชาจะใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็ลงไปว่าย
อือฮึมีอะไรบ้างอ้าวแล้วทำไมขนมยังเหลืออยู่คะลูก
เพราะว่าหนูไม่ชอบกิน
อ๋อ นี่เหรอคะที่หนูซื้อมา ที่น้องบอกว่ามันเผ็ดเหรอคะลูก
แม่ลองกินดู
ขนมขาไก่รสหมาล่า รสหมาล่า หมาล่า รสไม่ใช่รสหมา รสหมาล่า หมาล่า โอเค วันนี้น้องไม่มีการบ้านนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องณิชาด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วย ขอบคุณมากๆค่ะทุกคน